โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาลองฝึกเพลงสองใจนะครับ เป็นคีย์ของผู้หญิงแต่ว่าผู้ชายร้องสบายนะ ก็ถือว่าเอาผู้ชายก็ร้องได้เหมือนกันคีย์เนี้ย แล้วก็คอร์ดง่ายนะครับ คอร์ดจับไม่ยาก แต่ว่ามันจะมีคอร์ดทาบด้วย มันจะมีคอร์ดทาบอยู่ แต่ว่าก็จับมันเป็นคอร์ดทาบที่จับไม่ค่อยยากนะครับ แต่ถ้าเป็นมือใหม่อาจจะต้องฝึกสัก สักนิดหนึ่งนะ ก็วิธีการดีดดีดก็เป็นการตีคอร์ดนะครับ ตีคอร์ดธรรมดา อ่า ตีคอร์ดธรรมดานะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานตีคอร์ดเดี๋ยวบอกให้ละกัน ลง ลง ขึ้น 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 ลง จำไว้ ลง ลง ขึ้น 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 ลง อันนี้คือวิธีการตีคอร์ดที่ง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็นิยมกันนะ อาจจะลองให้ดู แล้วก็เปลี่ยน อ่า นี่ครับ อันนี้ก็คือการตีคอร์ด ที่ใช้กับเพลงได้ น่าจะทุกเพลงนะ ก็ สอนแนะนำเอาไว้แล้วกันนะครับ แนะนำวิธีการตีคอร์ดแบบ อ่า เอาไว้หากินแล้วกันนะครับสำหรับมือใหม่นะ อีกรอบ ลง ลง ขึ้น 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 ลง แล้วก็เปลี่ยน แล้วก็มาลงใหม่ เปลี่ยนคอร์ด แล้วก็ลงใหม่ ลง ลง ขึ้น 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 ลง แล้วก็เปลี่ยนคอร์ด แล้วก็ลงใหม่ อ่ะ ประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า ส่วน intro ของเพลงนี้มันเล่นแบบดีดครั้งเดียวนะ ก็คือแบบดีดธรรมดานั่นแหละ ก็คือคอร์ดหนึ่งเนี่ยดีดสองรอบ แต่ว่าสองคอร์ดสุดท้าย ก็คือคนละครึ่งห้อง ก็คือจะต้องดีด คอร์ดละทีประมาณนี้นะครับ intro นะ อ่า ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดสงสัยว่าเปลี่ยนคอร์ดตรงไหน ก็คือถ้าเกิดเสียงมันเปลี่ยนนั่นแหละ ก็คือเปลี่ยนคอร์ด เดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบนึงแล้วกัน intro เปลี่ยน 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 อ่า ประมาณนี้ แล้วก็วิธีการดีดก็คือดีดธรรมดาเลย ก็คือ ดีด จากอันเนี้ย สายบนสุดไปสายล่างสุดแค่นั้นเอง นะ หลังจากที่ intro มาแล้วนะ เราก็จะมาเข้า ในส่วนของท่อนแรกแล้วกัน เราจะทำให้ดูแบบเร็วๆแล้วกัน เพราะว่าขี้เกียจทำนานนะครับ intro เห็นไหมมันก็ดีดธรรมดาแล้วก็มาเข้าขั้นแรกเลย
ถ้าฉันมีเธอเป็นเพียงรักเดียว และฉันมีเธอคนเดียวทั้งใจ
อ่าอันนี้ก็คือท่อนแรก จะเห็นได้ว่าดีดไม่ยากนะแต่ว่ามันจะยากตรงเปลี่ยนคอร์ด นี่นะก็คือเริ่มมาก่อนดีด C มาก่อนเลย ถ้าฉัน ถ้าฉันคำว่าฉันก็คือเปลี่ยนคอร์ดดีดมาก่อนดีด C มาก่อน
ถ้าฉันมีเธอเป็นเพียงรักเดียว
ท่อนนี้สามคอร์ด และ
เธอมีฉันคนเดียวทั้งใจ
มันก็คงจะ
เป็นความรักที่ใฝ่ฝัน
อันนี้ก็คอร์ดเหมือนเดิม
ยอมให้ใครอีกคนเข้ามา
สามคอร์ด
คนที่บอกว่าฉันสำคัญ
แล้วก็โฟ อ่าจำได้ไหมลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงแบบที่สอนเมื่อกี้ เขาเรียกจังหวะโฟลว์
ยอมให้ใครอีกคนเข้ามา คนที่บอกว่าฉันสำคัญ
เห็นไหม
คนที่บอกว่าฉันสำคัญ
ลงขึ้นขึ้นขึ้นลง แต่ว่าเปลี่ยนคอร์ดนะ ก็คือมันจะเปลี่ยนคอร์ดคำว่าสำคัญเนี่ยเป็นคอร์ด F
สำคัญ
ลง แล้วก็เปลี่ยนแล้วก็มาขึ้น ก็คือมันจะมีสองห้องในเอ้ยสองคอร์ดในห้องเดียวแหละก็คือคอร์ด F กับคอร์ด E minor มันจะเป็นแบบนี้ เปลี่ยน ประมาณนี้ไม่ยากเท่าไหร่ เอาอีกอีกสองรอบเลยกัน
ยอมให้ใครอีกคนเข้ามา คนที่บอกว่าฉันสำคัญ คนที่รัก ฉันยังไม่เคยรักใคร
คือจากจากท่อนเมื่อกี้ไปอ่ะมันจะเป็นการสลับจากดีดธรรมดามาเป็นตีคอร์ดก็อาจจะตีคอร์ดไปเลยก็ได้ สมมตินี้ก็ยังธรรมดาอยู่
ยอม
อันนี้
ยอมให้ใครอีกคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ คนที่รักฉันยังไม่เคยรักใคร
ก็คือตีคอร์ดไปเลยก็ได้
แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมี
อันนี้ก็ตีคอร์ดไปเลย
แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา คนอีกคนที่เท่าแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม
อันนี้ก็จะเป็นอีกท่อนหนึ่งที่ยาก ก็คือมันจะเป็นท่อนส่ง เขาเรียกว่าท่อนส่งไปฮุก มันจะมีหลายคอร์ดเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็คือต้องแบ่งจังจังหวะดีๆ เพื่อให้มันถูก ให้มันถูกคอร์ด ให้มันไม่เหลื่อมล้ำ
คนอีกคนที่ทำแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม
อ่ะ เหมือนเมื่อกี้เลย หนึ่งห้องมีสองคอร์ด ก็คือลืมเนี่ยเป็น F ลืม แล้วก็เปลี่ยนเป็น G
แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม
เปลี่ยน อันนี้จะเป็นท่อนเขาเรียกว่าท่อนส่ง ก็จะอาจจะเล่นให้มันดูเยอะๆหน่อยก็ได้
แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม
อะไรก็ว่าไป
ไม่เคยลืม ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ติดที่ใจไม่จำแม้เราไม่ควรรักใคร ติดที่ใคร
ยังไงวะ
เจ็บที่ เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ติดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ
ก็อาจจะประมาณนี้เอาไว้ก่อนแล้วกัน ถ้าเกิดไม่มี ถ้าเกิดไม่เข้าใจอะไรค่อยถามแล้วกัน เดี๋ยวมันจะยาว